พืชตระกูลมันเวลาเราปลูกแล้วเรามีวัตถุประสงค์นำหัวมาบริโภคนำหัวไปจำหน่ายก็เลยทำปุ๋ยขึ้นมาเพื่อใช้เพิ่มขนาดเพิ่มน้ำหนักของหัวมันสำหรับวิธีการทำนะครับนำเลือดไก่เนี่ยลงไปในภาชนะหมักเจ็ดร้อยกรัมใช้มือบีบให้แตกเติมกากน้ำตาลลงไปหนึ่งร้อยซีซีใช้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ดับกลิ่นไม่ให้มีกลิ่นเหม็นเติมนมเปรี้ยวลงไปเป็นรสไหนก็ได้หนึ่งขวดใช้มือขยี้ผสมเข้ากันก่อนเติมจุลินทรีย์จาวปลวกลงไปหกร้อยซีซีช่วยในเรื่องของการสะสมแป้งเติมน้ำเปล่าหกร้อยซีซีใช้ไม้คนให้เขาเข้ากันอีกทีหนึ่งปิดฝาถือว่าเสร็จวิธีการทำใช้เวลาหมักอยู่ ยี่สิบเอ็ด วันคนทุกเช้าหรือทุกเย็นก็ได้ขอเป็นวันละหนึ่งครั้งให้จุลินทรีย์เนี่ยมีการทำงานได้ดีขึ้นกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนำไปฉีดพ่นให้กับมันที่เราปลูกใช้ในอัตราส่วนหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรช่วงอายุของมันที่เหมาะสมกับการใช้งานมีอายุตั้งแต่สี่เดือนขึ้นไปฉีดพ่นได้ทุกสัปดาห์ฉีดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เก็บผลผลิตเลยใช้กับมันได้ทุกสายพันธุ์พืชกินหัวทุกชนิดเพื่อต้องการที่จะเพิ่มขนาดของหัวให้ใหญ่ขึ้นมีน้ำหนักดีขึ้นเปอร์เซ็นต์ของแป้งดีขึ้นสามารถที่จะลดต้นทุนในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีลงไปได้เยอะมีความปลอดภัยในการใช้งานไม่มีสารตกค้างไม่ทำให้ดินเสื่อมสภาพปุ๋ยน้ำหมักสูตรระเบิดหัวเพื่อเพิ่มขนาดหัวมันสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรทำปุ๋ยน้ำหมักระเบิดหัวเพื่อเพิ่มขนาดหัวมันซึ่งพืชตระกูลมันเวลาเราปลูกแล้วเรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะนำหัวมาบริโภคนำหัวไปจำหน่ายก็เลยทำปุ๋ยขึ้นมาเพื่อใช้เพิ่มขนาดเพิ่มน้ำหนักของหัวมันให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นน้ำหนักได้ดีขึ้นซึ่งถือว่าเป็นปุ๋ยที่เราทำขึ้นมาเพื่อเพิ่มขนาดของหัวมันโดยเฉพาะเลย สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเลือดไก่เจ็ดร้อยกรัมจุลินทรีย์จาวปลวกหกร้อยซีซีน้ำเปล่าหกร้อยซีซีกากน้ำตาลหนึ่งร้อยซีซีนมเปรี้ยวหนึ่งขวดภาชนะในการหมักพร้อมฝาปิดในการทำปุ๋ยน้ำหมักเพื่อเพิ่มขนาดของหัวมันเนี่ยเราต้องการสารอาหารที่เป็นธาตุเหล็กสามารถที่จะหาได้จากเนื้อสัตว์เครื่องในสัตว์มีไขกระดูกของสัตว์รวมไปถึงเลือดวันนี้เราก็เลยใช้เป็นเลือดไก่เพราะว่าหาได้ง่ายมีราคาถูกตัวจุลินทรีย์จาวปลวกช่วยในการย่อยสลายได้เร็วแล้วก็ยังมีธาตุอาหารที่เป็นฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมเนี่ยสูง สำหรับวิธีการทำนะครับนำเลือดไก่เนี่ยลงไปในภาชนะหมักก่อนก็ใช้มือกำหรือก็บีบให้แตกเพื่อที่จะง่ายในการย่อยสลาย ต่อจากนั้นเราก็เติมกากน้ำตาลลงไปหนึ่งร้อยซีซีตัวกากน้ำตาลเนี่ยเราจะใช้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ดับกลิ่นไม่ให้มีกลิ่นเหม็นป้องกันการเน่าของปุ๋ยน้ำหมักเราด้วยจากนั้นเราก็เติมนมเปรี้ยวลงไปเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้หรือเป็นรสไหนก็ได้ตัวนี้มีจุลินทรีย์อยู่หลากหลายสายพันธุ์แล้วก็มีจุลินทรีย์เป็นจำนวนมากจะทำให้กลิ่นของน้ำหมักมีกลิ่นหอมน่าใช้ยิ่งขึ้นเทรวมกันแล้วใช้มือขยี้ผสมเข้ากันก่อนจากนั้นเราก็เติมจุลินทรีย์จาวปลวกลงไปหกร้อยซีซีช่วยในเรื่องของการสะสมแป้งเพิ่มขนาดของหัวมันด้วยจากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่าหกร้อยซีซีเมื่อเติมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะใช้ไม้คนให้เขาเข้ากันอีกทีหนึ่ง ปิดฝาถือว่าเสร็จวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นกระบวนการของการหมักซึ่งเราจะเก็บไว้ในที่ร่มนะครับอากาศถ่ายเทได้ดีใช้เวลาหมักอยู่ ยี่สิบเอ็ด วันมีการคนทุกเช้าหรือทุกเย็นก็ได้ขอเป็นวันละหนึ่งครั้งให้จุลินทรีย์เนี่ยมีการทำงานได้ดีขึ้นเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมด วิธีการนำเอาไปใช้งานนะครับหลังจากที่เราหมักครบ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วกรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนำไปฉีดพ่นให้กับมันที่เราปลูกใช้ในอัตราส่วน หนึ่งร้อย ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรช่วงอายุของมันที่เหมาะสมกับการใช้งานมีอายุตั้งแต่ สี่ เดือนขึ้นไปช่วงเวลาที่ควรใช้งานก็คือจะเป็นช่วงเช้าตรู่ก็ได้ช่วงเวลาเย็นเวลาพลบค่ำก็ได้ฉีดพ่นได้ทุกสัปดาห์ขอให้ดินเนี่ยมีความชื้นที่เหมาะสมในการขยายการเพิ่มขนาดของหัวเราสามารถที่จะฉีดไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เก็บผลผลิตเลยปุ๋ยน้ำหมักสูตรนี้นะครับสามารถใช้กับมันได้ทุกสายพันธุ์พืชกินหัวทุกชนิดเพื่อต้องการที่จะเพิ่มขนาดของหัวให้ใหญ่ขึ้น สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ถ้าเกิดท่านต้องการที่จะเพิ่มขนาดของหัวมันท่านก็สามารถทำปุ๋ยน้ำหมักสูตรระเบิดหัวตามสูตรนี้เลยเพราะว่าปุ๋ยสูตรนี้นะครับช่วยเพิ่มขนาดของหัวมันทำให้มันเนี่ยหัวใหญ่ขึ้นมีน้ำหนักดีขึ้นเปอร์เซ็นต์ของแป้งดีขึ้นเป็นสารอินทรีย์ที่เราทำขึ้นมาเองใช้ในการเร่งขนาดของหัวมันอยู่แล้วเพราะว่าต้นทุนหลักๆแล้วของคนที่ทำไร่มันต้นทุนหลักๆก็คือค่าปุ๋ยตัวนี้สามารถที่จะลดต้นทุนในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีลงไปได้เยอะซึ่งจะมีวิธีการทำที่ง่ายมีความปลอดภัยในการใช้งานไม่มีสารตกค้างไม่ทำให้ดินเสื่อมสภาพปุ๋ยน้ำหมักสูตรระเบิดหัวเพื่อเพิ่มขนาดหัวมันสูตรนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ